เมื่อคืนนี้นะครับประธานเฟดในหลายสาขานะครับก็ออกมามีมุมมองเชิงบวกนะครับก่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นก็ไปทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็ไปกดดันเรื่องของทองคำให้ร่วงลงต่อด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นนิวโลในรอบหลายสัปดาห์ทีเดียวนักวิเคราะห์จะประเมินสัญญาณอย่างไรตรวจสอบกลยุทธ์กันเช้านี้กับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures ครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะ
มีมุมมองยังไงต่อราคาทองคำช่วงนี้บ้างครับคุณณัฐครับ
ค่ะ ก็สำหรับราคาทองคำนะคะ ก็อย่างที่พูดไปนะว่าราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวลงมานะ แต่ว่าก็เริ่มมีสัญญาณที่เริ่มยืนนะคะ ก็ยืนอยู่เหนือแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ครับ
หลังจากที่ ทั้งสัปดาห์นะก็ถือว่ามีประธานเฟดออกมาหลากหลายท่านนะคะ แล้วก็ มีประธานเฟดสาขาต่างๆออกมาให้น้ำหนักในเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เลยเป็นสัญญาณที่ทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่านะคะ แล้วก็เป็นประเด็นหลักที่เข้ามากดดันราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะเรายังมองว่าราคาทองคำจริงๆแล้วน่าจะยังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบด้านข้างนะคะ ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก เหรียญจนถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ก็ถือว่าถ้าราคาทองคำไม่หลุดบริเวณแนวรับที่สำคัญ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก เหรียญในช่วงนี้นะคะ เรายังมองว่าราคาทองคำน่าจะยังคงไซด์เวย์ในกรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็รอปัจจัยใหม่ๆนะ รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในสัปดาห์นี้ที่จะมีประกาศออกมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น นักลงทุนที่อยากจะเข้ามาซื้อขายในช่วงนี้นะ อาจจะต้องเข้าออกค่อนข้างเร็วนะเพราะว่ากรอบการซื้อขายก็อาจจะยังแคบอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าก็มีประเด็นหลักๆที่กดดันก็คือทางด้านค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ด้วยนะ เพราะว่าถือว่าแข็งค่าในรอบกว่าหนึ่งเดือนนะคะในช่วงนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในสัปดาห์นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวยอดขายบ้านมือสองเดือนพฤษภาคมนะคะ ที่มีการคาดการณ์ว่าอาจจะต่ำกว่าเดิมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตัวจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ แล้วก็ยอดขายบ้านใหม่เดือนพฤษภาคมนะ ตรงนี้ก็เป็นตัวเลขที่อาจจะต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนได้นะคะประกอบกับแนวต้านนะ
ครับ
จริงๆเราให้แนวต้านของราคาทองคำอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก เหรียญนะคะ อยากจะให้จับจังหวะดูตรงนี้ว่าถ้าราคาทองคำนะคะสามารถยืนอยู่เหนือบริเวณแนวรับนะคะ แล้วก็เริ่มสร้างฐานได้นะคะ ก็อาจจะมีการ rebound ขึ้นไปบริเวณแนวต้านได้ สำหรับนักลงทุนที่อาจจะเข้ามาสะสมซื้อไว้นะคะ ก็รอทำกำไรบริเวณแนวต้านนะ แต่ว่าก็จุดสำคัญว่าถ้าต้องถ้ามีการหลุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก เหรียญนะคะ อาจจะต้อง cut loss ออกมานะคะ แล้วก็
ครับ
อาจจะ follow short ได้สำหรับนักลงทุนที่ที่อาจจะเข้ามาเล่นสั้นได้นะคะ แต่ว่า ทางด้านค่าเงินบาทนะคะ ถ้ามาดูบ้านเรานะเงินบาทก็จริงๆก็ยังอยู่ในระดับที่แข็งค่าอยู่ถึงแม้จะมีการ rebound มาบ้างนะคะเพราะฉะนั้นราคาทองคำในประเทศนะเราให้แนวรับอยู่ที่
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะส่วนแนวต้านนะอยู่ที่ระดับ สองหมื่นสามร้อย บาทค่ะ
อืมครับผมคุณณัฐครับช่วงหลังมานี้ดูเหมือนว่าทองคำนี่จะย่อลงมาติดต่อกันหลายวันแบบนี้เนี่ยหลายคนก็ห่วงแล้วก็กลัวว่าเอ๊ะจะกลายมาเป็นขาลงหรือเปล่าเราประเมินเทรนด์ของทองคำในช่วงระยะกลางนี่ยังไงบ้างครับคุณณัฐครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในช่วงระยะกลางนะคะตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้กลับมาเป็นขาลงแบบชัดเจนนะอย่างที่บอกว่าราคาทองคำต้องหลุดแนวรับบริเวณ
ครับ ครับ
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะที่เป็นแนวรับที่สำคัญถ้าหลุดลงมานะก็ถือว่าภาพในระยะกลางก็กลับมาเป็นทิศทางขาลงนะคะ
อืม
ถึงแนะนำว่าถ้าหลุดตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะ short ลงมาได้นะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะหรือว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางก็ยังไม่แนะนำให้เข้าซื้อนะคะถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับที่บอกนะก็ค่อยทยอยถอยจุดซื้อเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าในระยะสั้นในช่วงนี้นะก็ยังถือว่าราคาทองคำก็ถือว่าเป็นขาลงในระยะสั้นแต่ระยะกลางก็ยังเป็นไซด์เวย์ออกด้านข้างอยู่ค่ะ
ครับ ถ้าเข้ามาซื้อมาเก็งกำไรในช่วงนี้บริเวณที่ไม่หลุดแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก เหรียญยังมีความปลอดภัยน่าจะใส่เงินสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับคุณณัฐครับ
ค่ะในช่วงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังแนะนำนักลงทุนนะคะว่าต้องแบ่งแบ่งพอร์ตการลงทุนออกมานะเพราะว่าจริงๆแล้วราคาทองคำยังถือว่ามีโอกาสที่ยังปรับตัวลงได้อยู่นะเพราะว่าทุกวันนะก็ยังมีการทำ new low ถึงแม้ว่าอาจจะปรับตัวลงมาลดแรงลดแรงขายลงมาในช่วงเมื่อวานนี้นะคะแต่ก็อาจจะยังคงต้องติดตามเพราะฉะนั้นเราแนะนำนักลงทุนว่าให้ทยอยแบ่งพอร์ตการลงทุนนะคะก็ค่อยๆทยอยซื้อทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็แบ่งแบ่งพอร์ตการลงทุนตามตามสภาพพอร์ตการลงทุนตัวเองด้วยค่ะ
อืม เอส พี อาร์ เอส พี ดี อาร์ Gold Fund นี่ตอนนี้เขาซื้อหรือว่าขายยังไงบ้างครับคุณณัฐครับ
ค่ะตัว เอส พี ดี อาร์ นะจะเห็นได้ว่าในช่วงสามวันทำการที่ผ่านมาก็นิ่งๆนะไม่ได้มีการซื้อขายอย่างใดนะแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วนะก็ในช่วงต้นโดยเฉพาะในช่วงต้นสัปดาห์นะมีการขายออกมาค่อนข้างมากนะขายออกมาถึงประมาณ
ครับ
สิบสาม ตันกว่าๆนะคะในทั้งสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เห็นเป็นสัญญาณว่าหลังจากที่เฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะแล้วก็ดูว่าปีนี้อาจจะมีการลดขนาดงบดุลนะตรงนี้ก็เป็นปัจจัยลบสำหรับทองคำแล้วก็ทำให้มีแรงขายในกองทุน เอส พี อาร์ ในสัปดาห์ที่แล้วนะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีปัจจัยเข้ามาเพิ่มเติมนะก็เลยเห็นได้ว่ากองทุน
ครับ
เอส พี อาร์ ก็เลยไม่ได้มีการขยับซื้อขายแต่อย่างใดค่ะ
ครับผมถ้าจะเข้ามาเก็งกำไรกันในสัปดาห์นี้ฝั่ง short หรือว่าฝั่ง long จะปลอดภัยกว่าครับคุณณัฐครับ
ค่ะในในสำหรับตอนนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนที่ที่ถนัดฝั่งรองนะก็แนะนำอย่างที่บอกว่า
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก เป็นจุดที่เข้ามาสะสมซื้อนะคะแต่ว่าถ้านักลงทุนที่สามารถ
ครับ
short ได้ด้วยนะเราแนะนำจุดที่ short นะคะก็คือบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก เหรียญนะคะถ้าไม่ผ่านบริเวณนั้นก็อาจจะเปิด short ลงมาได้ค่ะ
อืมถ้าอยากจะหาข้อมูลหาความรู้เพิ่มเติมทาง Classic Gold Future นี่มีอบรมมี training ให้กับลูกค้าไหมครับ
ค่ะ ก็ Classic Gold Futures นะคะ ก็มีอบรมอยู่แล้วทุกสัปดาห์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็โทรมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะ หรือว่าเข้ามาเว็บไซต์ของทาง Classic Gold Futures ก็ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท classic gold futures ดอท co ดอท ที เอช ค่ะ
ออฟฟิศของเราอยู่ตรงไหนครับคุณนัทครับเวลาไปอบรมนี่ต้องไปกันตรงไหนครับ
มาที่จามจุรีสแควร์ได้เลยค่ะ ชั้น สิบสอง ค่ะ
ครับผมไปง่ายเดินทางสะดวกนะครับขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อที่ออฟฟิศหน่อยสิครับคุณนัทครับ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นก็คือการลงทุนนะครับผ่าน Classic Gold Futures นะครับก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับติดต่อไปได้ทางบริษัทนะครับจะโทรศัพท์ไปสอบถามก็ได้หรือว่าจะเข้าไปเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะครับจริงๆเรื่องราวของการลงทุนในทองคำนั้นเขามีเทคนิคมีกลยุทธ์อยู่นะครับแต่ต้องอาศัยความเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยนะครับเพราะไม่ได้มีความแน่นอนที่บอกว่าซื้อแล้วจะกำไรอย่างเดียวทองคำนั้นมีความผันผวนนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสขาดทุนก็ยังคงมีอยู่เช่นกันนะครับต้องหาความรู้ให้ดีก่อนที่จะเริ่มการลงทุนนะครับที่ Classic Gold นั้นเขามีอบรมแล้วก็ training ให้กับลูกค้าของเขาเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ